มีนาพังสระแล้วค่ะทุกคน พ่อหนูก็เลยว้าวุ่นเลยสิคะ หางานให้พ่อต้าเพิ่มขึ้นซะงั้น เผลอแป๊บเดียวกระชากลากถูผ้ายางแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบ ไหนจะดินตรงขอบสระอีก หมดกันครับ คิดว่าจะฟื้นขึ้นมาไม่ได้แล้วซะอีก ที่ไหนได้ครับ ลูกสาวน้องมีนา ที่ไหนได้ล่ะครับ ลูกสาวน้องมีนาเนี่ยยังต้องใช้สระ ซึ่งต้องรอจนกว่าจะมีกำหนดย้ายชัดเจน ถ้าไม่ซ่อมเนี่ยงานนี้มีหวังลูกสาวว้าวุ่นใจแน่นอนครับพ่อตาก็เลยลงมือกลับมาคืนชีพสระให้ลูกสาวเล่นอีกครั้ง ดูสิครับว่าเขาสนุกแค่ไหน พี่แอด มีนาก็แค่อยากให้พ่อออกกำลังกายเท่านั้นแหละค่ะ ล้างสระว่านานแล้ว เดี๋ยวซ่อมสระอีก นานมากๆๆๆพ่อจะได้อยู่กับหนูในคอกนานๆ ทำแบบนี้แค่อยากให้พ่อมาอยู่ในคอกด้วยเหรอ ค่ะ แล้วถ้าซ่อมไม่ได้ผ้าใบฉีกขาดหมดล่ะ ก็อดเล่นสิคะ ง่ายนิดเดียวเอง กล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับความจริงสิคะพี่แอด โอเคเลยครับมีนา โอเคครับ
ไปนอนตรงพัดลมเนี่ยลูกไปเร็ว
เรื่องสระน้ำจบไปมาเรื่องนี้ดีกว่าครับ ลูกบอลเนี่ยแตกได้อย่างไร ด้วยเทคนิคง่ายๆครับ เธอพกน้ำหนักเกือบประมาณ สามร้อย โล แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ทุกวันเนี่ยเธอจะทำแบบนี้ครับ เอาพุงของเธอโยกไปแล้วก็โยกมา คิดดูสิครับ น้ำหนัก สามร้อย โลของเธอบอลจะไหวไหม แต่วันนี้เนี่ยเธอหมดแรงทำครับ ทำแป๊บเดียวแล้วเธอก็หลับครับ ครั้งนี้ลูกบอลรอดไป แต่ครั้งต่อมาสภาพก็เป็นอย่างที่เห็น ช้างพังทุกอย่างจริงๆ
เดี๋ยวมานอนตรงใกล้ๆพัดลมลูก นี่นะ เดี๋ยวมานอนใกล้ๆพัดลมเร็วลูกเร็ว นี่นะ มาขยับมานอนตรงพัดลมเร็ว
เก่งจริงนะพี่แอดเนี่ย บูบี้น้องทุกวันเลย